โอเค บ๊ายบายแสนติไป เกิดใหม่ไปแล้วลอสเวนบ๊ายบายโอเค ยังอีกเหรอ full counter ไงตีมา 4,000 สวนไป 23,000 ยังอีกเหรอเคไงสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะผมอย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วนะครับว่าเราจะนำอัครเทวทูตแต่ละตัวเนี่ยมาแบ่งย่อยตามทีละคลิปนะครับเพื่อจะได้โชว์ศักยภาพนะของแต่ละตัวให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะคิดได้นะ แต่ยังไงก็ตามครับแน่นอนวันนี้เป็นคิวของทามิเอลนั่นเองนะครับ skin สวยๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะไปแวะที่ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะฮะราคาลดถูกใจทุกคนเติมไวแน่นอนเนี่ยเนียนๆอีกแล้วและสำหรับทีมในวันนี้นะเป็นทีมถึกนะครับแน่นอนว่าทามิเอลมาเนี่ยต้องเป็นทีมถึกอยู่แล้วนะแล้วก็ในปัจจุบันนะครับคนยังเล่นดัตลอสเวแล้วก็ตัวของอลิสนางฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับผมเลยนำเอทอลซ่าเขียวเนี่ยมาช่วยในส่วนนี้ด้วยนะครับถามว่าทำไมผมถึงเอามาอย่างนั้นน่ะเหรอ passive ของเขาเนี่ยครับสำหรับใครที่จำไม่ได้ผมมารื้อฟื้นความทรงจำนิดนึงเลยกันนะครับ passive ของเขาเนี่ยจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยไม่โดน debuff ต่างๆนานาเลยนะครับหากเรากด stand นะซึ่งแน่นอนครับทั้งเอทอลซ่าแล้วก็ตัวของทาเมลเองเนี่ยมีท่า stand ทั้ง2คนเลยนะก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่จะทำขึ้นมาเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะไม่โดนลดเกรด ulti นะครับเราจะไม่โดน stun เราจะไม่โดนอะไรก็ตามแต่ที่จะเกิดขึ้นจาก debuff ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเอา2ตัวมายืนอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมถึงเอากิลทันเดอร์มามันบวก defense related stat นะซึ่งมันก็ผูกโยงกับตัวทามิเอลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ulti skill passive ของเขานะครับแล้วก็ตัวของพรสวรรค์ของเขาเองด้วยนะมันค่อนข้างเรียกว่าคู่กันได้อย่างลงตัวนะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่าวันนี้เราจะเจอทีมอะไรกันบ้างนะฮะมาดูกันกับตาแรกนะครับเจอ โอเค ผมควรจะตื่นเต้นกับทีมนี้ดีไหมนะ ไม่เป็นไรเราจะได้มารู้กันว่าทีมนี้มันสู้กับดัตลอสเวย์แล้วก็อลิสนางฟ้าได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับใน turn แรกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะต้องทำอะไรเยอะนะเราเลือกที่จะตีไปก่อนนะเนื่องจากว่าการที่เราจะตั้ง stand ต่างๆนานาหรือว่า full counter ใน turn แรกเนี่ยมันจะดูค่อนข้างไร้จุดหมายไปนิดนึงนะเพราะนั้นเนี่ย turn แรกเรามาก็เซตอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับกดเธอเขียวมาที่นี่เนี่ยเพื่อเพิ่ม damage ให้กับทีมถึกของเรารวมทั้ง control ulti ของฝั่งตรงข้ามด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เนี่ยใน turn ต่อไปเราก็จะมีของให้ใช้เยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วนะครับแต่มาดูกันว่าเขาจะเลือกใช้อะไรนะโอเคเขารวมการ์ดดาลอสเวนนะครับแล้วก็รีบที่จะใช้การ์ดสีทองเลยนะ ก็ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการที่เขาเลือกตีเลยนะครับแต่ว่าติดบัญญัติไปก็จะตีเบาลงในระดับหนึ่งแล้วนะเราก็โดนลดเกรด ulti ไปนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนนี้เนาะ <laughs> เรา ทำอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เราจะได้เก็บเกรด ulti ของเอทอลซ่าด้วยนะครับเพื่อใน turn ต่อไปเองเนี่ยเราจะได้เก็บเกรดของตัวอื่นต่อไปด้วยเนาะโอเคเราตั้ง stand ทั้งหมด2ตัวเลยนะครับรอรับ damage ใน turn หน้า เขียลิ้นนางฟ้าเขาก็เหลือเลือดนิดเดียวแล้วนะครับก็น่าจะพอเก็บได้อยู่แล้ว skill ขึ้นมือค่อนข้างดีด้วยนะ ค่อนข้างดีนะครับอ่ะมาดูกันว่าเขาจะใช้เป็น skill อะไร น่าจะเป็นโล่ลิสนางฟ้าหรือเปล่าไม่นะครับ stun ไปที่เอโทลซ่าทำไมก็ไม่แน่ใจนะผมกดตั้ง full counter เพียงแค่ขั้นแรกเท่านั้นนะครับโอเคถึงตานี้เราก็น่าจะเรียกว่าสบายหายห่วงอยู่เหมือนกันนะเราลากการ์ดเก็บผสมเลยนะครับใช้ Pumpkin Bomb ใส่เข้าไป ดีไหมทำอย่างนี้แทนแล้วกันเพราะว่า ulti ของผมยังไม่ได้จำเป็นต้องรีบกดถูกไหม เขาไม่ได้กดดันอะไรทีมผมมากขนาดนั้นนะครับเราตั้ง โล่ไว้อีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยทีมเราจริงๆก็น่าจะโดน damage เบาลงแล้วนะเพราะฝั่งนู้นโดนบัญญัติเอทาร่าซ่าเองก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรากด ulti ของตัวทามิเอลได้แล้วนะครับทีมของเราก็จะเลือดกลับมาเต็มเกือบแทบจะเรียกว่าเต็มหลอดเลยก็ว่าได้นะ เอาว่ะตีมาปรึ๊ดโอ้โหโอ้โห ชิวๆ โอเคเราลดเกรด ulti ของเขาไปนะครับทีนี้เนี่ยเราสามารถกด ulti ได้เต็มที่เลยนะเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกลัวอะไรนะครับอลิสนางฟ้าตายแน่นอน 100% นะแล้วก็ ใส่อัพขั้นไปนะครับตีไปที่ดัตลอสเวนนั่นเอง ulti ของเอเทอร์ซ่าของผมตอนนี้ยังไม่ต้องรีบใช้เลยเนาะ จัดไปลูก ชื่นฉ่ำหัวใจเลือดเด้งไหมโอ้โหเด้งตัวละ 4-5 หมื่น โอเค บ๊ายบาย
Hello.
บอกเลยครับว่าทีมนี้เนี่ยเล่นสบายมากๆเลยนะพูดถึงเนี่ยเพราะว่าตัวของทีมที่ผมจัดมานะมันมีทั้ง damage แน่นอนว่ามาจาก passive ของโกเทอร์เกือบล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าในแต่ละ turn ที่เรายิ่งอยู่นานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยตัวละครของเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับและอย่างโล่ของทาเมลเองเนี่ยก็ช่วยให้ทีมของเราถึกขึ้นมากมหาศาลเลยนะครับรวมทั้งยังมีบัญญัติของเอโทรซ่าอีกโอ้โหสนุกสนาน เฮ้ยเขาเก็บเกรด ulti อะทุกคน แล้วเราก็อันนี้มันยิงทะลุเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับเราก็ตั้ง full counter เล่นๆเลยดีไหมจริงๆผมฆ่าเขาเถอะไม่น่าจะต้องยื้อนะครับให้เขาตายๆไปเลยแล้วกันนะ ขั้น3บอกเลยว่าแรง โอเค โอ้ทะลุเกาะอลิตังฟ้าไปยัง 35,000 เลยเนี่ย โอเค โอเคตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับไปดูกันต่อไปกับตาหน้าเลยแล้วกันนะ มากับตาที่2แล้ว <laughs> มันจะไม่มีทีมอื่นกันแล้วหรือไงเดี๋ยว ต้องมีสักคลิปหนึ่งอะที่ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับไอ้ทีมนี้นะครับ <laughs> ไม่ไหวจะทนแล้วใน turn แรกของเราก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ รีบเก็บเกรดเลยดีไหมนะ ผมว่าอย่างนี้น่าจะดีนะครับถึงแม้ว่าจะตีติด cri ที่ดันลอสเวนก็จริงนะเราอาจจะต้องทนใน turn แรกนิดนึงนะครับแต่ที่เหลือหลังจาก turn แรกไปแล้วเนี่ยเราจะค่อยๆ ควบคุมฝั่งเขาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเรายิ่งอยู่ได้นานเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกครับก็ยิ่งเก่งขึ้นตามระยะเวลา turn ที่เราเสียไปนั่นเองนะเคการ์ดถือว่าดีมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าดีจัดประหยัดจริงเรื่องปิ้งย่าง กลางโล่ลิสนางฟ้ามาแล้วก็ ตีที่ทามิเอลนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น bot นะฮะถ้าเลือกที่จะตีอย่างเงี้ยนะ เคตีไม่เข้าเลยน่าจะเป็น bot แหละแต่โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราตีไปก่อนเล่นๆนะครับ แล้วก็ตั้ง full counter ทั้ง2อันเลยดีไหมนะ หรือเรารีบ rush ulti เลยเรารีบ rush ulti เลยก็ได้นะเพราะว่าฝั่งเขามันไม่มีสิทธิ์จะลดอะไรผมอยู่แล้วถูกไหมโอเคเรารีบเร่ง ulti ของตัวทามิเอลเนี่ยเปิดกรอบขึ้นมา โอเค damage ไม่เยอะไม่เป็นไรครับ เรามี ultimate เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ในจุดที่โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีทั้ง full counter แล้วก็มีโล่อะไรเรียบร้อยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ ติดบัญญัติของเราไปแล้วนะ ตียังไงก็ไม่เข้าแล้ว <laughs> โอ้ แล้วเขาอัพขั้นอะไรแปลกๆเนี่ยบอทคุณบอทคุณต้องทำหน้าที่ให้ดีรู้ไหม เราทำอย่างนี้นะครับ เป็นจริง ๆ เดี๋ยวมันก็ติด stun อยู่ดีอะผมตั้งขั้น3เลยดีเปล่าวะคือโอเคแหละเป็นบอทเขาอาจจะไม่ stun ผมก็ได้นะ ใครจะไปรู้ จัดไปลูก บอลเกงกี้ <laughs> แรงแรงแบบแรงจริงจังอะนี่ขนาดมีเกาะลินังฟ้าเนี่ยครับ เข้าไป 3 เป้ารวมกัน140,000ผมว่าก็เป็นตัวเลขที่ดูไม่น้อยเหมือนกันนะ ถ้าเทียบว่า ulti ของเขานับจาก defense อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ฮิวเลือดจนฝั่งเราเต็มหมดอีกรอบแล้วอะคือ <laughs> ดีจัดๆ เอาเรื่องที่ดีอย่างนี้ full counter เกิดใหม่ไปหนึ่งที โอ้แล้วทำไมเขาไม่ stun ก่อนนะคุณบอส โอเคเขาปลด stun ผมนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาเหมือนกันนะ เราก็ <laughs> ตั้ง full counter ต่อดีป่ะ เออ ตั้ง เอ้ยตีไปก่อน แล้วก็ตั้ง full counter นะครับ แล้วก็เลือกที่จะตีอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บเกจของโกเทอร์นั่นเองนะ กิโยตินหายไป โอเค ที่เหลือก็น่าจะสบายแล้วนะครับ ulti มีครบถ้วนนะ ไม่มีสิทธิ์ที่เขาจะลดเกจ ulti ของโกเทอร์ของผมได้เลยนะครับ จะฆ่าทันทีก็ไม่ได้นะ เพราะติด full counter ของผมไป อย่าฆ่าตัวตายคุณบอท ได้โปรด <laughs> bye bye <laughs> ตีมาอีกดิ เอาตีอีกด้วย full counter โอ้โห ติด cri แบบเพลินๆ โอเค เราก็ยัด ulti ไปเนาะ แล้วก็เลือกที่จะตีไปทั้งหมด 2 ใบเลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้รีบๆจบ ผมคิดว่าน่าจะแรงแล้วแหละใน turn นี้นะ Ballista Bomb ไม่รอด แปรดเข้าไปหนึ่งที แปรดรอบที่สอง <laughs> ไปตาที่สามกันดีกว่า ตานี้เจอเป็นครับผม เปลี่ยนชื่อโหมดก็ได้นะ ไม่ต้องชื่อโหมด PVP 3มันหรอกจริงๆ คือ <laughs> อะไรเดี๋ยวโคตรสุดเซ็งนะครับ เจอแต่ทีมเดิมๆแบบผมเบื่อมากเลยนะ มันน่าเบื่อเกินเบอร์ไปแล้ว <laughs> ไม่คิดจะเปลี่ยนตัวกันบ้างเหรอ กด PVP ได้อ่านกันบ้างไหมเนี่ย ติดคีดาร์ลอสเวนไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็โอ้โหการ์ดค่อนข้างเยอะด้วยนะ แต่ตีอลิสนางฟ้าได้เกือบครึ่งหลอดนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ทีนี้เนี่ย ถ้าเขาเลือกที่ตีเดี่ยวก่อนที่ unit สีเขียวของผมสักตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่เราจะเดินลำบากแล้วนะ โอเค เขาตั้งเป็นโล่อลิสนางฟ้านะครับ แล้วก็ตีหมู่มาก่อน โอเค โอเค ทีนี้ตีเดี่ยวเขาจะเบา แค่นี้แหละ <laughs> ที่เหลือเราก็จะได้สบายๆแล้วนะครับ เรารีบเก็บเกจ ulti ต่อเลยละกัน เราตั้งเกราะนะครับ แล้วก็ตีหนึ่งทีอ่ะทีนี้เราก็จะได้กด ulti อย่างสบายใจแล้วนะครับ ไม่มีตัวอะไรมาหยุดยั้งเราได้ โอ้เป็นน่าจะเป็นหนึ่งไม่กี่คลิปนะครับที่เล่นตัวละครหน้าคลิปแล้วได้กด ulti เยอะขนาดนี้เนี่ย ถูกไหมผมว่าผมได้กด ulti เยอะมากเลยนะครับ เอ้า ยังดิ้นรนตีอยู่ <laughs> ตีไม่ได้ ติดโล่โอ้โหแล้วผมก็ฮิวกลับมาเต็มเนี่ยทำไงอะทีเนี้ย โอ้โหเอ้ยเสียดายแย่เลยฮะโอเคเราลดเกรด ulti เข้าไปนะครับแล้วก็ตั้ง full counter แล้วกันนะผมคิดว่าเราผสมการ์ดอัพขั้นก็ดีนะที่จริงเนี่ยการ์ดอัพขั้นมันแยกกันอยู่ก็ถือว่าโอเคกว่านะครับใส่ ulti ไป เกิดใหม่ไปแล้ว Not Friend bye bye โอเค <laughs> แล้วเลือดก็กลับมาเต็มอีกแล้ว <laughs> ทีมบ้าที่ผมชอบจังเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับการ์ดอัพขั้นเนี่ยจริงๆมันแยกใบกันจะดีกว่านะคือแน่นอนแหละครับการ์ด1ดาวมันสามารถอัพได้1ขั้นถูกแล้วถูกไหมถ้ามันอัพมาเป็น2ดาวแล้วเนี่ยมันอัพได้ทุกใบก็จริงแต่มันก็ดูไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ full counter ไป1ที โอเคเรารีบ ulti 1รอบดีไหม อีกสักรอบไหมโอ้โหตัวนี้ผมใช้คุ้มเกินเบอร์จริง หวังว่า เมอร์ลินเขาจะไม่มีการลดขั้นนะครับ โอ้โหแล้วไม่ตาย อะไรกันเนี่ยเขาใช้การ์ดเมอร์ลินไหมไม่ใช้ใช่ไหมไม่ใช้เรียบร้อย <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว กด ulti ถี่มากเลยนะ <laughs> ถี่จริงๆคลิปเนี้ย ผมกดกี่รอบแล้วทุกคนนับแล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมคือผมเองก็ไม่ได้นับตอนนี้หรอกนะแต่ว่าผมมั่นใจว่า <laughs> มันต้องเยอะแน่นอนนะครับโอเคเราตีอย่างนี้ไปนะเพื่อจะได้จั่วการ์ดให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ บอลเกงกิตูมแรงแรงมากโอ้โหเลือดฮิว 54,000 คุณพระ โอ้โห bye bye ฮะ ชื่นใจจังเลยเนี่ยตาสุดท้ายในวันนี้นะครับเอ้ยเจอทีมแปลก เฮ้ยในที่สุด <laughs> โอ้ผมชื่นใจจังเลยในที่สุดผมก็ไม่ต้องมานั่งเจอทีมเดิมๆแล้วโอเคเขาเล่นเป็นมอน speed เขียวเมนัสคิวล่าฟ้าเหรอ โอ้ แปลกแฮะ โอเคถึงแปลกก็ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆใน turn แรกเราก็เหมือนเดิมนะผมคิดว่าเราก็ไม่ต้องจะรีบทำอะไรเป็นพิเศษนะครับสีเขียวตีสีฟ้าโอเค เดี๋ยวมาดู turn แรกเขาจะตีใส่เราแรงแค่ไหนนะครับจะได้ศึกษาไว้ด้วยว่าถ้าเราเจอทีมอะไรอย่างนี้เนี่ยเราจะไปต้องเล่นอะไรนะโอเค เราทำเลือดเขาลดได้ไปครึ่งหลอดนะครับและการที่จั่วมาก็ถือว่าดีมากเหมือนกันนะเนี่ยพี่เอาเรื่องจัด <laughs> มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะครับตีไปที่ทามิเอลก่อนเลยนะ แต่ตีมันที่ทามิเอลถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าผมเองจะได้มีฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยเนาะ โอเคตาต่อไปเราน่าจะสบายขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยเลือดเด้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับ passive ของเขาเองนะครับทีนี้เราก็ต้องเล็งไปที่เคียวก่อนนะเนาะ ผมทำอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะเพื่อจะได้จั่วการ์ดเยอะๆนะหรือว่าผมควรจะลากใส่ ไม่ ผมลองอย่างนี้แล้วกันผมอยากรู้ว่าถ้าเราตั้งท่าอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาจะกล้าตีเราหรือเปล่านะ อ่ะ โอเค ตั้งโล่ไป full counter หนึ่งที ตัวโอ้โหโอเคยังดีได้ full counter มาหนึ่งใบนะครับเขาใช้การ์ดเปล่าอ่ะเอาใช้ด้วย หมิ่น full counter เหรอ <laughs> ยังอีกโอ full counter ไงตีมา 4,000 สวนไป 23,000 ยังอีกโอ <laughs> full counter โอ้บอกเลยว่าไฟที่บนหัวของผมมันไม่มี โธ่สบายสบายเลยฮะลดเกรดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตีทิ้งไปหนึ่งใบก็ได้นะเราตีไปที่เมลัสคิล่าแล้วกันนะครับแล้วก็ตั้ง full counter อีกหนึ่งทีแล้วกันนะ ปรึด คือผมบอกเลยว่าทีมนี้ไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับ Ignite เลยนะครับเป็นทีมที่ว่าตั้งท่าแล้วมันแบบล้าง debuff อะไม่โดน debuff อะไรต่างๆนานานี่คือ สุดยอดมากๆเลยนะตัดปัญหาไปได้เลยคือแน่นอนแหละถ้ามันมี skill อะไรมันหลุดพ้นไปโดนโกเทอร์ก็อาจจะแรงหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังมีบัญญัติของเอโทรซ่านะครับรวมทั้งโล่ของทามิเอลด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับเนี่ยตีมา 6,000 สวนไป 14,000 โอ้โห ยังไม่เลิกตีอีกเหรอ full counter หายไปเลยครับผมโอเค แล้วยังมี full counter อีกเหรอเนี่ยโอเคเขาน่าจะตายหมดทีมแล้วนะครับโหจั่วการ์ดได้โคตรพ่อโคตรแม่ดีอ่ะตั้ง full counter ต่อ แปรก กิโยติน โอ้ ไม่รอดครับอย่างนี้
Hello.
ข้างหลังเป็นเซลดิสด้วยนะคือแน่นอนครับเซลดิสเนี่ยมันน่าจะเรียกว่า passive ของเขาเนี่ย activate ตั้งแต่ยืนหลังแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัว10บัญญัติอะไรที่มันอยู่บนสนามมันก็จะเพิ่มให้ฝั่งของเขาเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยทามิเอลก็มี passive ที่ลด max HP อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นการตีตัวละครฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะแล้วก็โอ้โห บ่น full counter จะเหนื่อยแล้วมึงเนี่ยโอ้โหเอ้ยโอเคเรารีบตีเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่า damage ของเราตอนนี้เนี่ยมันเยอะมากมหาศาลพอที่จะตีเขาตายได้เลยนะผมคิดว่านะถูกไหมเพราะยังไงเนี่ยสีฟ้าชนะสีแดงอยู่แล้วด้วยนะฮะ โอเคโอ้โห 50,000 เองแต่ไม่รอดนะ <laughs> โอเคก่อนจบเรามาดู damage ของเอทอร์ซ่ากันดีกว่านะเอทอร์ซ่าทำ damage ไปคนเดียว 270,000 โอเคคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะทามิเอลแสนถึกกับเอทอร์ซ่าคู่หูที่แสนดีนะคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงแล้วกันนะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะ